แม่ชอบรูปนี้ กานต์เผยภาพคู่เอ็มมี่เสือที่ชอบมาก วันนี้เตรียมแถลงข่าว เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษสำหรับเอมมี่แม็กซิมที่ก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์ภาพคู่ครอบครัวของนักร้องหนุ่มร็อกเสกโลโซกานต์วิภากรและลูกชายนะครับก็คือเสือเศรษฐการพร้อมแคปชั่นที่เรียกว่าเอมมี่รักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักค่ะ พวกเราครอบครัวโลโซหลายคนต่างสงสัยว่าความสัมพันธ์ของเอมมี่และน้องเสือคือยังไงกันซึ่งก่อนหน้านี้เอมมี่ได้ออกมาพูดแล้วว่ากับน้องเสือเป็นพี่น้องและเธอเป็นผู้จัดการน้องเสือในกรณีที่เรียกเสกการว่าพ่อแม่เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่รักและเคารพเรียกแบบนี้อยู่แล้วในขณะที่น้องเสือตอบเม้นชาวเน็ตว่าน้องเสือคบกับเอมมี่เหรอคะน้องเสือก็ตอบไปว่าเปล่าครับอย่าไปเชื่อข่าวมั่วๆเลยครับ และล่าสุดนะครับอินสตาแกรมของเอมมี่ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องเสืออีกครั้งนะพร้อมระบุแคปชั่นว่าแจกความสดใสแต่เช้าพานางมาถ่ายงานขอผู้ใหญ่เมตตามอบงานยักษ์ให้เสือด้วยนะคะเราสองคนขอกำลังใจซึ่งในภาพเดียวกันนี้กานต์ก็ได้โพสต์ใน Facebook ของตัวเองระบุข้อความว่าคือความสดใสของวัยรุ่นวุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางของใจชอบรูปนี้สดใสวัยรุ่นชอบอย่างไรก็ตามนะครับความสัมพันธ์หรือเรื่องราวต่างๆที่หลายคนสงสัยในประเด็นข้างต้นนะครับในวันที่ 6 มกราคม 2563 จะมีการสัมภาษณ์เวลา 15 นาฬิกานะก็บ่าย 3 โมงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่มีการอัปเดตของทั้งคู่นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน